น้องใหม่มาแรงจากแบรนด์ MIFA MiFA A เก้าสิบ เขามีดีอะไร ฟังก์ชันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน สวัสดีเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Mobile Com ของเราอีกครั้งหนึ่งนะ วันนี้เรากลับมาอีกแล้วกับการรีวิวสินค้าในร้านนะลำโพงบลูทูธนะน้องใหม่มาแรงจากแบรนด์ MIFA MiFA A เก้าสิบ เขามีดีอะไร ฟังก์ชันทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยววันนี้เราไปดูกัน พอเอาของออกมาจากกล่องแล้วเนี่ย เราก็จะเห็นจุดเด่นของเขาเลย เพราะว่าเขามาพร้อม เคสใส่ลำโพงนั่นเอง ซึ่งตัวเคสเนี่ยมีความแข็งแรงมากๆเลยนะ แล้วก็บุข้างในมาอย่างดีนะ อ่า เพราะเหมือนเป็นเป็นกันกระแทกในตัวเนาะ แล้วก็นี่เลยฮะ สายสะพาย สายชาร์จ Type C แล้วก็สาย AUX บอกได้เลยนะว่ารุ่นอื่นๆของ MIFA เนี่ยเขายังไม่มีแถมเคสมาให้ ซึ่งตัวเราเองนะเรารู้สึกว่าเราประทับใจนะ แบบว่าเฮ้ยมันมันก็น่าสนใจนะ ตัวน้องใหม่ล่าสุดมีเคสมาให้ด้วยนี่ แล้วก็มีหูหิ้ว อย่างดีก็ถือว่าโอเคมันก็จุดจุดเด่นเขาอยู่เนาะและที่สำคัญนะตัวนี้เนี่ย MIFA A เก้าสิบ เนี่ยเขามากับกำลังขับอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะแบตเตอรี่ แปดพัน มิลลิแอมป์นะคะแล้วน้ำหนักก็ไม่ไม่หนักมากประมาณโลนิดๆ แล้วก็ฟังก์ชันของเขาเนี่ยอีกอย่างหนึ่งก็คือเขาสามารถกันน้ำกันฝุ่นได้ในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ แปด โอ้ยถือว่า ตัวตัวน้องใหม่ฟังก์ชันเขาให้จัดเต็มมากเลยนะ แล้วก็เหมือนเดิมฮะด้านหลังนี่ เขาก็จะเป็นซิลิโคนปิดแบบกันน้ำอ่ะเนาะแล้วก็สามารถเสียบ AUX เสียบ USB เสียบ ที เอฟ card ได้ แล้วก็เป็นช่องเสียบชาร์จนั่นเองนะฮะ แล้วก็จุดเด่นของเขาอีกหนึ่งจุดเลยก็คือนี่เลยตรง passive ตรงนี้นะเขาเล่นลูกเล่นแบบว่า มีไฟไฟ แอล อี ดี ซึ่งสามารถเปลี่ยนโหมดได้หรือว่าสามารถปิดมันไปเลยก็ได้สำหรับใครที่ไม่ชอบให้มันมีไฟเนาะสวยงามฮะบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ย เสียงดีมากเบสจัดเต็มใครที่ชอบนี่ก็คือแบบว่าถูกใจอ่ะสายที่แบบว่าชอบทำกิจกรรมกลางแจ้งนะเพราะเสียงเขาให้ถึง ให้แบบว่าระยะเสียงเนี่ยอยู่ที่สามร้อยหกสิบองศาเลยทีเดียวนะเออ แล้วก็บลูทูธเนี่ยเป็นเวอร์ชั่น ห้าจุดศูนย์ ฮะ ก็ เขาสามารถ เชื่อมต่อแบบไร้สาย TWS ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะโหฟังก์ชันจัดเต็มจริง ยังไงแล้วก็เดี๋ยวเราลองไปฟังเสียงเขากันดูดีกว่าว่ามันดีจริงไหมมันน่าสนใจไหมน้องใหม่ตัวนี้ A เก้าสิบ
Fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, How putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down.
เป็นยังไงกันบ้างฮะเพื่อนๆกับการฟังเสียงของเจ้า MIFA A เก้าสิบ เป็นไงโอ้โหเสียงเขาดีจริงไหมเราไม่ได้โม้นะฮะเออดีจริงนะแล้วก็แถมราคาเขาเนี่ยก็ไม่สูงมากด้วยก็ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อเนี่ยก็สามารถจับจองกันมาได้นะคะที่ เพจ Facebook Lazada Shopee Mobile Com นะคะตอนนี้เรามีขายสินค้าเรามีพร้อมส่งแล้วนะฮะประกันหนึ่งปีส่งฟรีเหมือนเดิมอ่า ก็ฝากไว้พิจารณาน้อง MIFA A เก้าสิบ ไว้ด้วยนะสำหรับวันนี้เราก็ต้องลากันไปก่อนแล้วก็อย่าลืมนะคะล้างมือบ่อยๆใส่แมสหน้ากากอนามัยด้วยนะคะเป็นการ save ตัวเองเนาะให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคเชื้อโควิดต่างๆนะคะก็ดูแลสุขภาพด้วยฮะเหมือนเดิมฮะฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย